สวัสดีค่ะ ดิฉัน รองศาสตราจารย์ ดร.กัญฐณา ดิษฐ์แก้ว จากสาขาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ผู้ได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้ารับรางวัลอาจารย์ต้นแบบด้านการสอน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของสมาคมเครือข่ายการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์ และองค์กรระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ขอนำเสนอผลงานด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนและเพื่อนอาจารย์ ที่มีความภาคภูมิใจดังนี้ค่ะ ผลงานด้านที่ 1 การได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 กลุ่มที่ 1 คือตำแหน่งประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญ โดยเป็นผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นที่ประจักษ์ทางวิชาการ มีความเสียสละทุ่มเทในการจัดกิจกรรม ด้านวิชาการความรู้ทั้งในระดับสาขา คณะ และมหาวิทยาลัย ร่วมกับหน่วยงานภายนอก รวมถึงมีผลงานวิจัยและผลงานที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งผลงานดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อการสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยและสังคมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ผลงานที่ 2 ผลงานทางวิชาการที่ได้รับรางวัลราชมงคลล้านนาสรรเสริญ ที่ปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการสอน ด้วยการวางแผนการเรียนการสอนที่มีรายละเอียดครบตามรูปแบบ และมีความสอดคล้องกันระหว่างวัตถุประสงค์ เนื้อเรื่อง กิจกรรม และการประเมินผล มีการกำหนดชิ้นงานผลงานที่ชัดเจนสอดคล้องกับจุดประสงค์ มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการวางแผน นอกจากนี้แผนการสอนมีรายละเอียดครบตามรูปแบบ มีเนื้อเรื่องกิจกรรมและการประเมินผล ที่สะท้อนการใช้แผนเพื่อนำไปพัฒนาและมีการวิเคราะห์แผนการดำเนินงาน อีกทั้งมีสื่อการเรียนการสอนและการใช้สื่ออย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปสร้างความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ ผลงานที่ 3 ผลงานทางวิชาการที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา เพื่อสร้างนักบัญชีนวัตกรจากการบูรณาการงานวิจัยกับการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Problem Based Learning และ Case Based Learning เพื่อผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ การจัดแผนการศึกษาแห่งชาติ จนเกิดเป็นผลงานที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีของอาจารย์ในการจัดการเรียนการสอนสู่ความเป็นเลิศ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านบริหารธุรกิจ 9 มทร ครั้งที่ 9 นอกจากนี้มีผลงานทางวิชาการและผลงานวิจัยในระดับชาติและนานาชาติ ที่ทำให้ผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้วางแผนธุรกิจ ภายใต้สภาวะการเปลี่ยนแปลงที่มีการแข่งขันทางธุรกิจอย่างรุนแรงได้ค่ะ ผลงานที่ 4 รางวัลพี่เลี้ยงนักวิจัยดีเด่นในการพัฒนาเพื่อนอาจารย์ในการจัดทำผลงานทางวิชาการ โดยได้ดำเนินการให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะกับนักวิจัยรวมถึงบุคลากรของคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ จนเกิดผลสัมฤทธิ์และมีส่วนร่วมให้ผู้เข้ารับการปรึกษา มีผลงานเป็นที่ปรากฏคือ มีบทความตีพิมพ์และเผยแพร่ในวารสารระดับชาติและนานาชาติ รวมถึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ของสาขาการบัญชี และของสาขาบริหารธุรกิจค่ะ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทางสมาคมเครือข่ายการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์ และองค์กรระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ที่มอบโอกาสดีๆ ให้นำเสนอผลงานทางวิชาการที่มีความภาคภูมิใจ ในการพัฒนาผู้เรียนและเพื่อนอาจารย์ในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ